ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิวัติ จันทราช จะพูดถึงวิชาการจัดการเชิงกลยุทธ์สำหรับนักการตลาด Strategic Management for Marketer เรามาดูเนื้อหาในส่วนที่1นะครับ ก็คือลักษณะทั่วไปของการจัดการเชิงกลยุทธ์ ในเรื่องของการจัดการเชิงกลยุทธ์จะเกี่ยวข้องกับ การจัดการและก็คำว่ากลยุทธ์ ซึ่งเรามาแยกความหมายของการจัดการกับคำว่ากลยุทธ์ มีความแตกต่างกันยังไง ก่อนที่เราจะพูดถึงความหมายของการจัดการเชิงกลยุทธ์ พูดถึงการจัดการ management เราจะหมายถึงการที่ผู้บริหารมีการวางแผน การจัดองค์การ หรือการชักนำ และก็มีการควบคุมในการดำเนินงานธุรกิจ โดยมีการจัดสรรทรัพยากรต่างๆนะครับ ก็คือทรัพยากรในการบริหารก็เช่นคน วัตถุดิบ เงิน ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ โดยมากแล้วผู้บริหารก็จะกำหนดทิศทางที่องค์การจะก้าวไป กำหนดวัตถุประสงค์ขององค์การ และกลยุทธ์หลักที่จะสามารถให้องค์กรนั้นสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ที่ต้องการได้ ซึ่งก่อให้เกิดการนำกลยุทธ์หรือแผนกลยุทธ์ไปใช้ ให้เกิดผลสำเร็จในองค์การ มาดูความหมาย ของคำว่ากลยุทธ์บ้าง strategy define กลยุทธ์หมายถึงวิธีการดำเนินงานที่มั่นใจได้ว่าจะนำไปสู่ความสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ขององค์กร ในความหมายของ Sertro and Peter ส่วนความหมายที่2นะครับคำว่ากลยุทธ์ strategy ก็จะหมายถึงแผนการบริหารระดับสูง ที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ต่างๆที่สอดคล้องกับภารกิจ และเป้าหมายขององค์กร เป็นความหมายของไว้และคณะ ความหมายของกลยุทธ์ ก็คือเรื่องของการแข่งขันที่แตกต่างจากคู่แข่ง ซึ่งจะทำในสิ่งที่คู่แข่งไม่ทำ หรือดีกว่านั้น คือสิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้ทุกกลยุทธ์ จึงต้องการองค์ประกอบที่แตกต่างกัน ซึ่งดึงดูดลูกค้า และสร้างความสามารถทางการแข่งขัน ดังนั้นกลยุทธ์ของบริษัทจึงประกอบไปด้วยการเคลื่อนไหวในการแข่งขัน และวิธีการทางธุรกิจ ที่ผู้จัดการได้ใช้ในการแข่งขันให้ประสบความสำเร็จ พัฒนาสมรรถนะ และเสริมสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจ ดังนั้นกลยุทธ์จึงเป็นแผนปฏิบัติการของผู้บริหาร ที่ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานขององค์กร ซึ่งกลยุทธ์จึงเปรียบเสมือน ภาระผูกพันที่ผู้บริหารที่มีต่อองค์กร ในการดำเนินงานเพื่อทำให้องค์กรเติบโตอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานตามแผนกลยุทธ์ ก็จะทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจในสินค้าหรือบริการ และก็ก่อให้เกิดความได้เปรียบในการแข่งขัน ส่งผลต่อยอดขายที่เพิ่มขึ้นแก่องค์กร รวมถึงผลประกอบการที่เป็นการเงินที่ดีขึ้น ดังนั้น กลยุทธ์ ขององค์กรจึงจะเกิด ความเข้าใจพื้นฐานที่ว่า องค์กรจะดำเนินธุรกิจอย่างไร ก็คือผู้บริหารต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน ในการที่จะดำเนินการให้เจริญเติบโต ทำยังไงทำให้ลูกค้าเกิดความภักดีต่อสินค้าหรือบริการขององค์กร เพื่อหลุดพ้นจากภาวะการในการแข่งขัน ผู้บริหารจึงควร มีการพัฒนา ในด้านของการวิจัย นะครับ กิจกรรมต่างๆ เช่นการจัดการโซ่อุปทาน มีฝ่ายผลิต ฝ่ายขายและฝ่ายการตลาด ฝ่ายการเงิน และฝ่าย การจัดการทรัพยากรมนุษย์ เป็นต้น เพื่อประสิทธิภาพในการดำเนินงานให้กับองค์กร ดังนั้นผู้บริหารจึงต้องเลือกกลยุทธ์ที่สามารถช่วยให้การดำเนินงานขององค์กรบรรลุผลตามที่ กำหนดเป็นเป้าหมายไว้ นี้เรามาดูกลยุทธ์ของบริษัท ก็คือทำทุกสิ่งทุกอย่าง เกี่ยวกับ ต้องทำยังไงบ้างนะครับ การทำยังไงให้ชนะคู่แข่งได้ นี่คือแนวคิดที่เกิดขึ้นกับทุกบริษัท ทำอย่างไรให้สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง ทางเศรษฐกิจและสภาวะของตลาด จนได้รับประโยชน์จากโอกาสในการเติบโต ทำอย่างไรให้สามารถบริหารจัดการในแต่ละส่วนของธุรกิจได้ เช่นเราต้องพัฒนางานวิจัย นะครับ พัฒนาการผลิต การขาย และด้านการตลาด รวมถึงด้านการเงินและ ด้านฝ่ายบุคคล ทำยังไงให้สามารถพัฒนาสมรรถนะทางการเงิน และการตลาดของบริษัทได้ นี่คือสิ่งที่ เราพูดถึงกลยุทธ์ของบริษัท คือต้องทำทุกอย่าง นะครับ ที่ต้องทำเพื่อสามารถแข่งขันได้